ปฏิเสธไม่ได้ว่าในปัจจุบันการบริหารการเงินที่มีประสิทธิภาพและการใช้เครื่องมือทางการเงินอย่างชาญฉลาดเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจ บริษัท กลุ่มสมอทอง จำกัดมหาชน และบริษัทย่อย หนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมันปาล์มดิบของประเทศไทย จะก้าวต่อไปอย่างไร ท่ามกลางการบริหารการเงินที่มีความท้าทายในปัจจุบัน
บทบาทของ ซี เอฟ โอ แน่นอนแหละก็คืองานหลักของ ซี เอฟ โอ step แรกก็คือเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงิน ให้มันมีประสิทธิภาพและมี stability คือมีความมั่นคง ธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่กำลังขยายตัวแล้วก็มีความต้องการในการใช้เงินหมุนเวียนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เนื่องจากว่าสินค้าเกษตรของเราเป็นการซื้อขาซื้อเราซื้อเงินสดขายขายเชื่อ เพราะฉะนั้น operation มันเกิดขึ้นทุกวัน ความจำเป็นต้องการใช้เงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ liquidity เรื่องของ การบริหารจัดการทางด้านการเงินที่มีประสิทธิภาพ มีความเหมาะสม เหมาะสมไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นซอสที่ถูกนะ แต่ต้องเป็นซอสที่ pricing อยู่ในระดับที่เหมาะสม แล้วก็มีความมั่นคง ก็คือเราสามารถที่จะ raise fund หรือว่าหาเงินได้ทุกขณะที่เรามีความจำเป็นต้องใช้เงิน นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งแรก ส่วน in the future ก็คือผมพูดถึงว่า ซี เอฟ โอ in the future แล้วกันนะครับ เรื่องของเข้าตลาดเนี่ยเป็นบทบาทหนึ่ง แต่ว่าหลังจากการเข้าตลาดหรือ ซี เอฟ โอ สมัยใหม่เนี่ยสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปก็คือเรื่องของ corporate strategy ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะฮะ ซี เอฟ โอ จะต้องเป็นคนที่เป็นคู่คิดกับทาง ซี อี โอ หรือทางกรรมการว่าเราจะ drive บริษัทไปทางไหนนะครับ บริษัทเรากำลังเติบโต เราจะไปในทิศทางไหนที่เหมาะสมกับธุรกิจของเรา และก็ไม่พาบริษัทไปอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงเกินไป จริงๆผมเริ่มงานกับสมอทองมาประมาณสักร่วมประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ วันแรกที่เข้ามาเนี่ยก็ผมถือว่าสมอทองเนี่ยเป็นบริษัทที่เรากำลังเติบโตนะครับ ฐานะทางด้านการเงินหรือพวกสิ่งที่ต้องเป็นกังวล ซึ่งผมคิดว่ามาอาจจะเจอเนี่ยแต่จริงๆแล้วหลังจากที่มาทำงานกับที่นี่เนี่ยผมคิดว่าฝ่ายจัดการเดิมที่ดูแลอยู่ที่นี่ก็ทำได้ค่อนข้างดีมาก ผมเพียงแต่มาดูเรื่องของการจัดระเบียบเรื่องของการจัดเงินให้มันเหมาะสมกับ ลักษณะของการใช้เงินนะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ต้องใช้ความพยายามมากมายนักเพราะว่าทีมเดิมที่ทำเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือเรื่องของการจัดหาแหล่งเงินต่างๆซึ่งไม่ใช่เรากระจุกตัวอยู่กับสถาบันการเงินใดการเงินหนึ่งก็อาจจะต้องคุยเผื่อไว้ สองสาม ที่เพราะว่าบริษัทของเราเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะอย่างที่เรียนนะครับอันที่สามที่สำคัญก็คือเรื่องของการจัดระเบียบทางด้านการเงินนะฮะเพื่อที่จะหาจุดที่จะเป็นความเสี่ยงก็คือเรียกว่างานที่เป็นเรื่องของการ internal control นั่นเองเราก็ใช้เวลาพอสมควรในเรื่องพวกนี้ในการที่ดีไซน์ในการที่จะ control อย่างไรที่จะไม่ให้ธุรกิจของเรามีความเสี่ยงหรือมีการส่วนรั่วไหลนะครับ โลกปัจจุบันแน่นอนแหละก็คือเรื่องของการให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะนั้นการบริหารทางด้านการเงินนอกจากเรื่องของการหา sourcing ที่เหมาะสมแล้วการจัด financing ที่นึกถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันเพราะนั้น ซี เอฟ โอ in the future นะผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ก็ต้องอยู่ในความคิดของคนที่เป็น ซี เอฟ โอ ครับ การที่บริษัทกลุ่มสมอทองเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์สิ่งที่เรามีความคาดหวังและคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดกับบริษัทก็คือการมีช่องทางในการระดมเงินทุนนะครับปัจจุบันหรือที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ตลาดเงินเป็นหลักตลาดเงินก็คือการ raise fund จากธนาคารพาณิชย์พอถึงจุดหนึ่งที่บริษัทมีความจำเป็นต้องใช้เงินมากขึ้นอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือทางด้านการเงินต่างๆในการระดมเงินอาจจะเป็นพวกการออกพวกตราสารหนี้พวกหุ้นกู้อะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะระดมทุนเข้ามาในการขยายกิจการอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของภาพลักษณ์ขององค์กรการที่เราได้เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทำให้ความเชื่อมั่นกับทางทุกปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับมีความเชื่อมั่นในทางที่ดีขึ้นนะครับเห็นว่าภาพลักษณ์ของบริษัทก็จะเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงจากการที่เราเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ครับ ที่สำคัญมากก็คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องกับเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรคู่ค้าของเราแล้วก็เจ้าหนี้สถาบันการเงินซึ่งภาษาที่เราสามารถสื่อสารให้กับทางองค์กรเหล่านี้ได้ดีที่สุดก็คืองบการเงินหรือรายงานทางการเงินเพราะฉะนั้นเราทำเรื่องพวกนี้ใช้เวลาไม่นานมากนะครับจนกระทั่งผมเชื่อว่า รายงานทางการเงินของสมอทองเนี่ยเป็นเอกสารที่ทุกคนที่ได้รับจะมีความสบายใจในการที่จะทำธุรกิจกับเราในการที่จะค้าขายกับเราหรือในการที่จะมาเป็นพนักงานของเราครับ